เห็นคนถามหาคำอธิบายว่ามีอะไรยังไงแบบไหนเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงบ้าง ก็อธิบายแบบง่ายๆครับ การแบ่งท่าของ take down upper body take down หรือการทุ่มท่อนบน แล้วก็ lower body อันที่เป็น shoot หรือเป็นการที่เข้าไปรวบอะไรอย่างเงี้ย lower body เป็นส่วนใหญ่ก็จะมี double leg single leg high crotch หลักๆ การแบ่งตัวท่า take down มันก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างง่ายๆ ก็คือ head inside อย่างเช่น อันนี้ผมทำ single leg take down single leg คือขาเดียวใช่ไหมผมก็เลยฟวบดึงเข้ามา head inside single ก็คือมือสองข้างประกบกัน แล้วก็หัวอยู่ด้านในของลำตัวของน้องเขา ถ้าเกิดว่าผมทำ head outside single ก็คือหัวผมอยู่ด้านนอก รวบขาเข้ามา head outside single อันนี้คือหัวอยู่ด้านนอกขาเดียว head outside double ก็คือสมมติเปี้ยงเปี้ยงหัวอยู่ด้านนอกเอาหูแนบเข้าไป มือสองข้างประกบขาดันไปด้านนี้ อันนี้คือ head outside double leg ใช่ไหม head inside double ก็มีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เขาเรียกเป็นrunning double ก็คือปัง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 ปั๊บหัวอยู่ด้านใน แล้วก็รวบสองข้างเข้าไปเลยก็เป็นสองขา แล้วก็ดันเข้าไปท่านี้ก็คือ high crotch ครับ high crotch crotch ก็คือขอบกางเกงในเนี่ยแหละเวลารวบเข้าไปฟวบมือเข้าด้านใน ส่วนใหญ่ high crotch หัวอยู่ด้านนอกฟั่มบางทีก็ยกขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือใช้เป็นท่าต่อเนื่องไปท่าอื่นๆไหนๆก็พูดถึงแล้วก็อธิบายเพิ่มนิดนึงแล้วกันครับ วิธีการใช้ข้อแตกต่างข้อควรระวังของ head inside head outside ถ้าเป็น head outside สมมุติ single ท่าหนึ่งที่ใช้บ่อยใช้ง่ายมากก็คือการที่เข้าไปแล้วก็ทำ run the pipe ก็คือดึงขาเข้ามา เอาไหล่กดไปที่เหนือเข่าแล้วก็กดตึงเข้าไปวกลงหน่อยเฮ้สวยๆ head outside เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ควรทำเร็วๆทำให้จบอย่างรวดเร็ว เหมาะแก่การที่ปังปังปังเข้าไปกระตุกดึงลงกระชากลงอย่างรวดเร็ว เพราะถ้าเข้าไปอยู่นานปัญหาของ head outside single คือมันอยู่ได้ไม่นานครับก็จะรัดคอซะก่อน ต่อให้ไม่รัดคอกดหัวลงตรงๆ ก็จะหลุดแล้วเราก็ไม่แน่นพอที่จะดึงให้อยู่ได้ ถ้าเป็น head inside single จะเหมาะกับการที่เราต้องการที่จะคุมให้เขาอยู่ติดตัวเราก่อน พอเข้าไปพรวบ หัวกับไหล่มันหนีบเข้าหากัน มีมือกับขาที่รองอยู่ด้านหลัง ถ้าเกิดมันพยายามหนีออกไปดันหัวออกยากนิดนึงแน่นกว่า และสามารถที่จะย้ายไปจับเอวไปอะไรก็ได้Head inside ก็เลยจะเหมาะกับการที่ต้องการที่จะเกาะให้อยู่กับตัวแล้วก็ยื้อนานๆเพื่อที่จะ take down ท่าอื่นๆ ส่วนถ้าเป็น double ส่วนใหญ่จะเป็น head outside เพราะมันง่ายกว่าแต่ head outside double ป้างง่ายสุดเลยก็คือจากระยะห่างพุ่งเข้าไปจับแล้วก็ไถไปเลย อันนี้คือง่ายที่สุด แต่หลังๆมาหลายคนจะชอบใช้เป็น head inside double กันก็คือปังปังปังเพราะว่าถ้าเราเอาหัวเข้ามาอยู่ใกล้ๆ มือสองข้างไปบังขา เราพร้อมที่จะวิ่งชนเข้าไปด้านหลัง ซึ่งต่างจากแบบแรก แบบแรกเราดันเข้าไปด้านนี้ ซึ่งบางทีเขาก็สามารถกางขาไปป้องกันตัวได้ แต่ถ้าเราทำ head inside double ปั๊บ ปั๊บไม่มีอะไรให้ค้ำยัน หล่นไปข้างหลังได้ทันทีง่ายกว่า เอาลงให้ดูหนึ่งทีแล้วกัน ปังปัง หัวอยู่ใน head inside แน่นกว่า hold ไว้ได้นานกว่า ยื้อได้นานกว่า head outside ไวกว่า แต่ถ้าไม่ทำให้จบทีเดียว ไม่ควร head outside นาน head outside single ป้างบางทีนึกอะไรไม่ออกเอาลงไม่ทัน พร้อมลงนะปั้ม ได้เหมือนกัน นั่นแหละ ดูของแท้กันหน่อยฮะ It's a fireman carry, not high crotch. ของแท้ ไปไหนแล้ว
Hey.
That's American ass.